สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับผมชิมฟาร์มเทคนะครับแล้วตอนนี้เราก็อยู่ในรายการ FarmTech Delivery นะครับเจอกันอีกแล้วกับรายการนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ฟาร์มเทคโชว์รูมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับก็คือเป็นโชว์รูมที่จัดโชว์จัดจำหน่ายเกี่ยวกับอุปกรณ์ต่อพ่วงทุกชนิดนะครับก็ท่านไหนที่สนใจนะครับ สามารถติดตามได้ที่เพจฟาร์มเทคอุปกรณ์ต่อพ่วงหรือเพจหลักของเราฟาร์มเทคนะครับ เบอร์โทรติดต่อ 0972731291 นะครับอย่าลืมนะครับท่านไหนที่สนใจสามารถ ทัก inbox เข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็วันนี้นะครับพิเศษมากเลยนะครับเรา จะไปจัดส่ง เครื่องอัดฟางนั่นเองตามผมมาเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นเครื่องอัดฟางนะครับ FBL8 นะครับ 13,000A นะครับแล้วก็จะมีมาพร้อมกับระบบเดินทางนั่นก็คือระบบไฮดรอลิกนะครับเชื่อมต่อกับตัว pod รถไถนะครับสามารถยก บังคับเลี้ยวได้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดู รอบๆกันก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถใส่ เชือกมัดฟางได้4ก้อนนะครับผมพร้อมกับชุดมัด เยอรมันนะครับ ส่วนตัวนี้ที่เราจะส่งให้ลูกค้าเนี่ยมี option เสริมนิดนึงนั่นก็คือเป็น ตัวกระจายจระบีนะครับ จะเป็นตัวเจ้าตัวนี้นะครับ ที่เห็นก็คือยิงจระบีที่เดียว นะครับผมสะดวกแล้วก็มีชุด ทำความสะอาดหัวมัดนะครับ เป็นตัวเป่านะครับ ท่านไหนที่สนใจนะครับตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ตากล้องแพนครับ เราเนี่ยมีพร้อมจัดจำหน่ายนะครับพร้อมจัดส่ง นะครับผม ตอนนี้นะครับ เราพร้อมที่จะจัดส่งให้กับลูกค้าแล้วนะครับก็เดี๋ยวไปจัดส่งให้กับลูกค้ากันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงบ้านลูกค้ากันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของเครื่องอัดฟางคนใหม่กันเลย สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวให้พี่แนะนำตัวก่อนนะครับ
ครับผมเสกสรรคำเมืองครับอยู่บ้านแต้ตำบลแต้อุทุมพรพิสัยครับผม
เป็นเจ้าของเครื่องอัดฟางคนใหม่นะครับ
ครับ
ก็ทำไมพี่สันถึงเลือกเป็นตัว FBL8 13,000A ครับตัวนี้
สวยงามแล้วก็เป็นเครื่องใหม่ด้วย เพราะเป็นเครื่องใหม่แล้วก็เคยใช้ปีที่แล้วเรื่องชุดมัดไม่มีปัญหาใช้ดีมาก
ครับ ระบบก็ดีด้วยนะตัวนี้นะครับ
ครับก็เลยสนใจจะซื้อรุ่นนี้ครับ
อ๋อดีเลยครับก็ท่านไหนที่สนใจ ที่จะอัดฟางนะครับสามารถติดต่อพี่สันได้เลยช่องทางการติดต่อให้หน่อยครับ
อ๋อก็ ติดต่อโดยตรงที่บ้านแต้ตำบลแต้
ครับ
แล้วก็เบอร์โทร 0806178221 ครับ
ท่านไหนที่สนใจนะครับพี่สันนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ
ครับ
ท่านไหนที่สนใจนะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงทุกชนิดนะครับอะไหล่ทุกอย่างเรามีครบนะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางเพจ FarmTech อุปกรณ์ต่อพ่วง FarmTech นะครับ ก็สามารถติดตามคลิปวิดีโอดีๆ ก็มีอยู่ในช่องทางการติดต่อนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
บ๊ายบาย